ของการเข้าไปช่วยเรื่องของน้ำท่วมในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ผมขอมาเนี่ยแล้วก็ในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปีนี้เนี่ยก็มีหลายกิจกรรมนะครับ แล้วก็ความเข้มแข็งของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เราทำเรื่องของตั้งเป้าหมายไว้นะครับ สำคัญที่สุดเลยคือภาคเหนือกับประเทศอย่างไรนะครับ อันนี้คือเป้าหมายสำคัญ ซึ่งเราตั้งไว้ที่ หกหมื่นล้านเศรษฐกิจนะครับ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเรา เราทำเพื่อสังคมเศรษฐกิจให้ดีขึ้นนะครับ อันนี้คือเป้าหมายหลักของ Time Higher Education นะครับ ที่ เอส ดี จี ขององค์การสหประชาชาติ แปลว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำในสิ่งที่สร้างผลกระทบต่อสังคมเศรษฐกิจและนี้นะครับ ในการทำให้บรรลุนั้นเนี่ยเราผ่านกลไกภายในของเราหลายเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของ การจัดการด้าน ชีวภาพ การจัดการด้านของการปล่อยเรื่องของ carbon neutrality นะครับ การจัดการเรื่อง กลับไปใช้ประโยชน์ให้เกิดมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมที่เราต้องการให้บรรลุ คุณค่าของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ส่งคืนให้กับชุมชนสังคม สังคมเศรษฐกิจใน วงเงินหกหมื่นล้านบาทนี่นะครับบาทนั้นเนี่ยอยู่ในระหว่างประเมินนะครับ ซึ่งคิดว่าคงเราตั้งไว้ตามกว่า ที คิว เอ ระดับหนึ่งที่เรียกว่า ที คิว ซี ครับ ในเป้าหมายของ การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ การพัฒนาที่ยั่งยืน เรายกตัวอย่างตัวที่เราได้ผล การการจัดการศึกษานะครับ ที่ใน การจัดการศึกษาให้กับคนทั่วๆไปที่เราเรียกว่าการศึกษาต่อเนื่อง lifelong education เรามีเรื่องของการ เพิ่มวิชาชีพที่ ตอบความต้องการในด้านของของสุขภาพนะครับ แล้วเราก็มีการครับมีโครงการ ยุวเกษตร มีโครงการที่เกี่ยวกับเป็นโครงการที่ช่วยในการลดความเหลื่อมล้ำ และขณะเดียวกันนะครับ เป็นความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในมหาลัยไม่กี่แห่งที่เราจัดการศึกษาให้กับผู้ที่ มีปัญหาทางด้านสุขภาพ ผู้ที่อาจจะมีติดเรื่องของการจัดการ แล้วเราไม่ได้ตอบสนองเฉพาะที่ในประเทศไทยนะครับ เราตอบสนองทั้ง ทั่วประเทศนะครับ เรามีเรื่องของ นักศึกษาชาวไทยมุสลิม ยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็พูดปีนี้ก็พูดเพราะยังทำอยู่ แล้วก็จะทำต่อครับ เดี๋ยวที่ทุกท่านเห็นก็จะทราบว่า แล้วนอกจากทำเป็นพลังงาน เพื่อใช้ในในระบบของ ไฟฟ้าแล้วเนี่ย ยังสามารถไปทำให้มัน สี่ห้าปีแล้วนะครับไอ้รถสีรถตู้สีม่วงๆนั่นนะ เมื่อสักสามปีที่แล้ว ทางปตท ก็มา
จะตั้งเป้าว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราจะเป็นความเป็นกลางทางในในรูปนี้มันเป็นเหมือนกราฟนะครับ ว่าเราปล่อยคาร์บอนลงไปมากน้อยเท่าไหร่สีเนี่ยคือมาตรการที่จะลงไป ถ้าถ้าเราทำมาตรการลงไปมากเท่าไหร่เป็นสีเต็มปี สองพันสามสิบสอง ซึ่งตรงกับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ว่าเราจะสามารถที่จะลดการปล่อยคาร์บอนลงไปได้เป็นสุทธิเป็นศูนย์นั่นคือความเป็นกลางทางคาร์บอนของเราตั้งเป้าไว้ที่สองปี สองพัน สามสิบสอง หรือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ที่เราทำตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นเป็นเอ่อ เรียกว่าอะไรเป็นเป็น เป็นตัวอย่างเป็นตัวอย่างหนึ่งของขบวนการในการทำงาน แล้วเอาตัวนี้ไปถ่ายทอดต่อกับที่อื่นๆทีนึง ครับอันนั้นก็เป็นปั๊มปตทนะครับจากโรงงานปาล์มน้ำมัน นะครับ แล้ว มันมันดูเหมือนกับปั๊มธรรมดาเลยนะฮะปั๊มใหญ่ๆปั๊ม เอ็น จี วี ที่เราขับรถผ่านไปแล้วปั๊มใหญ่ปั๊มอย่างนั้นเลยนะฮะแล้วแต่ว่า รถที่เข้าไปเติมเนี่ยแก๊สที่เติมเนี่ยมันมาจากของเสียทั้งนั้นเลยนะครับ ของเสียตัวนั้นเราไปทำให้ นะครับ ข้างหน้าถึงจะเป็นศูนย์แล้วตอนนี้ถึงไหนยังไงแล้ว ตอนนี้สองพื้นที่คือที่ลำพูนกับที่แม่เหียได้รับการรับรองว่าเป็นกลางทางคาร์บอนเรียบร้อยแล้ว นะครับ เพราะว่าไอ้ไอ้ตัว พี เอ็ม ที่เรารู้จักกันอยู่มันจงไม่แจ่งอะไรพวกนี้นะครับ เราเอามาเผาในขบวนการตัวหนึ่งซึ่งไม่ให้เกิดคาร์บอนมาเป็นส่วนผสมในถนนตรงนี้ แล้วเสร็จแล้วสร้าง property มันให้มันซึมผ่านน้ำได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ฝนตกลงมาน้ำซึมผ่านถนนได้ นะครับ พอน้ำซึมผ่านถนนได้ ไอ้ต้นยางที่มีรากอยู่มันก็ไม่จำเป็นต้องรากมันต้องโผล่ขึ้นมาแล้ว เพราะว่ารากมันนะมันรับน้ำข้างล่างได้ ใน long term ก็คือว่ารากมันก็ไม่ไม่โผล่ขึ้นมา มันก็เลยอยู่อยู่มันรากก็ลงไปได้ปกติได้ เพราะน้ำมันลงไปได้นั่นเอง นี่คือการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเลย แล้วเรื่องนี้เมื่อวันจันทร์ผมเอาเรื่องนี้ไปนำเสนอที่อบจ มีมี มีสสมีกรรมาธิการต่างๆฟังแล้วเขาบอกเดี๋ยวต้องเอาไปใช้ต่อเพราะว่าเขาเป็นปัญหาของเขาเยอะมากหลายๆที่ที่มีปัญหา ในพื้นที่ทั้งหลายแหล่ที่เป็น มีปัญหาไอ้เรื่องรากต้นไม้เนี่ยเอาตรงนี้ไปใช้แทนเนี่ยจบ จบ นะครับพูดง่ายๆขยะหมดแล้วไอ้ไอ้ไอ้ที่จะเผาเผาหมดละเจอฝนของเราปีนี้นะครับ ก็น่าจะเบาลงนะครับ แต่ว่าไว้ไว้วางใจไม่ได้ นะครับ เราทีแรกเราเราท่านการได้โรงเรียน พอลงไปจริงๆโรงเรียนปรากฏว่า พี เอ็ม มางั้นไปทำโรงเรียนไม่ยังมีประโยชน์ ห้องศูนย์เด็กพัฒนาเด็กเล็กดีกว่าไหม กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็น กระจายอยู่ทั่วๆไปในเชียงใหม่มีอยู่หกร้อยสามศูนย์ นะฮะบางศูนย์เนี่ย
ให้แล้วเดี๋ยวเราจะได้มาพบกันอีกที ปกติเราจะมีกลางปีในบรรยากาศอาจจะดูวิชาการนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวปลายปีหรือต้นปีหน้ามาพบกันนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้จะมี แปด กิจกรรมนะครับ ที่เป็นเส้นทางก่อน เดือนหน้านี้นะฮะตุลาคมเนี่ยวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ตุลาจะมีกิจกรรมที่เรียกว่า ซี เอ็ม ยู Open House นะฮะมช ได้เข้ามารับฟังข้อมูลมาเรียนรู้กันว่ามชมีอะไรมีคณะยังไงหลักสิ่งนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในนั้นนะครับ อันนี้เราเข้าใจว่าจะมีนักศึกษาเข้ามาร่วมหลักหลายพันคนนะครับ ในการจัดงาน สอง วันนะครับต้อง marketing นะครับ แล้วก็มีพวกอินฟลูเอนเซอร์มา แล้วก็มีรูปแบบคอนเสิร์ตด้วย มันเป็นแนวใหม่นะฮะมีทั้ง conference มีทั้งคอนเสิร์ต กลุ่มเป้าหมายก็ทั้งนักศึกษานักเรียนแล้วก็ประชาชนทั่วไป สมาคมศิษย์เก่านะครับ ก็จะจัดงานนักศึกษามช อันนี้ก็จัดที่หอประชุมเช่นเดียวกัน พี่ๆสื่อมวลชนท่านใดเป็นศิษย์เก่ามชนะฮะเรียนเชิญนะครับ สิบหก พฤศจิกายนเป็นวันรับน้องขึ้นดอย นะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ปีที่แล้วคาร์บอนปลดปล่อยคาร์บอนเป็นศูนย์ ปีนี้ก็เช่นเดียวกันนะกิจกรรมคนหลักหมื่นคน แต่เราสามารถ control การปล่อยคาร์บอนได้นะครับ ใน ขณะเดียวกัน เจ็ด พฤศจิกาพฤศจิกานี่มีหลายอีเวนต์เลยนะฮะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด จะมีงานดนตรีไทยอุดมศึกษาที่แม่เหียะนะฮะที่ไร่แม่เหียะ partner ระดับประเทศมาร่วมเยอะมากเลยนะครับในการจัดงานนี้นะครับคอนนะครับชัดเจนนะฮะก็วันที่หนึ่งธันวาคมนะครับจัดวันที่หนึ่งธันวาคม เกี่ยวกับเรื่องของ ด้านครีเอทีฟทั้งหมดนะครับซึ่งท่านอาจารย์เอกนะฮะป๋าเอกนะครับปรบมือด้วยนะครับ ก็เป็นพี่หน่อยกับพี่ฝนนะครับโชว์ตัวนิดนึงนะครับ ต้นวันที่ สิบสี่ ครับ งานประจำปีคืองานประกาศเกียรติคุณและเชิดชูเกียรตินั่นปริญญาบัตรพิเศษนะครับ ก็จะมีที่นี่นะครับที่สารธรรม แล้วก็มชเป็นวันที่ สิบห้า สิบหก มกราคมนะครับ สองพันสิบแปด กรมสมเด็จพระเทพท่านน่าจะเสด็จ confirm นะฮะท่านท่านท่านหมายพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร และก็นิทรรศการหกหอเอ่อเขาเรียกว่าหอศิลป์ปิ่นมาลาอยู่ตรงข้ามหอหอสมุดของเรานะครับจินแอลอู ผมออกเสียงถูกไหมฮะงานนี้คืองานที่ให้นักศึกษาทั้งคนไทยต่างประเทศมีทั้งวัฒนธรรมเรื่องการพูดการกินอาหารต่างๆในบริเวณหน้าหอประชุม นะหรือวันทรงดนตรีด้วยวันที่ สิบเก้า มกราคม เรียนนี้นะช่วงมกราคมเนี่ยไฮไลท์หลักๆจะอยู่ที่หอประชุมเลยนะฮะตลอดยาวเลยมีบางส่วนมาที่สารธรรมนะจะใช้สองที่หลักๆเท่านั้นนะครับสิบเอ็ดครับอันนี้เป็นงานด้านการศึกษามหกรรมสัมมนาวิชาการ หกสิบ ปีมช อันนี้เป็นงานการศึกษาใหญ่ น่าจะใหญ่ที่สุดในภาคเหนือแล้วนะครับจัดที่หอประชุมนะครับ งานมอบรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติเกียรติคุณต่อคือกิจกรรมทั้งหมด เดี๋ยวข้อมูลส่งให้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ถ้าเรามีไฮไลท์อะไรเราก็จะแจ้งข่าวพี่ๆเป็นระยะแต่แห่งการเกิดขึ้นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆตลอดปีจนกระทั่ง finale กันที่มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ครับผู้บริหารที่นั่งอยู่นี้บางท่านยังไม่ได้แนะนำนะฮะก็จะมีท่านรอง
ออกพื้นที่กันนะคะ เดี๋ยวขอสั้นๆที่พี่ผู้สื่อข่าวหรือว่าในแถวๆเนี้ยน่าจะแบบประกวดภาพถ่ายค่ะ ซึ่งจะเป็นภาพถ่ายที่เกี่ยวกับในมชนะคะถ่ายถ่ายภาพที่เป็นภาพเกี่ยวกับบรรยากาศนะคะ ภาพเกี่ยวกับสถานที่สิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆในมชหรือว่า ชีวิตความเป็นอยู่ไลฟ์สไตล์ของคนอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็เราจะประกาศผลก่อนที่จะถึงวันช่วงช่วงที่เราจะเฉลิมฉลองกัน แล้วเราจะเอาภาพนั้นนะไป ติดตั้งนะคะเพื่อโชว์แสดงในงานต่างๆของเราด้วยนะคะแล้วก็แสดงความงดงามแสดงสภาพบรรยากาศยี่สิบหกรางวัลนี้จะแบ่งเป็นประเภทดีเราก็จะให้ไปอยู่ในบุคคลทั่วไปปโทปเอกอะไรเงี้ยค่ะไปอยู่ไปอยู่อีกอันหนึ่งนะคะเหมือนกันทั้งสองทั้งสองอันนะคะก็คือรางวัลที่หนึ่งจะได้ สองหมื่น บาทนะคะรางวัลที่หนึ่งตอนนี้เรามีก็มีทั้งหมด หกหมื่น เหรียญเท่านั้นนะคะก็แจ้งให้ทราบที่ได้มาร่วมงานในวันนี้มาก
เอ่อ ในงานนี้เนี่ยมันหมดสัญญาไปแล้วเราอยู่ในกระบวนการปรับเขาทำดีเลย์สัญญาไปนะครับตอนนี้ก็เร่งเขาเช้าเย็นเช้าเย็นแต่ว่าเขาส่งงานงวดสุดท้ายให้ได้ภายในเดือนนี้ฮะเดือนนี้ครับก็ ก็ในเดือนเดือนกันยาเนี่ยนะครับจะจบได้นะครับ เอ่อหลังจากนั้นเราก็จะเปิดโลให้ใช้ได้ปกตินะครับจริงๆแล้ว สนามนี้ก็เราทำแค่อัฒจันทร์อย่างเดียวนะครับไอตัวสนามหญ้าฟุตบอลไม่ได้ไม่ได้ไปทำอะไรมัน ประกอบกับตัวลู่วิ่งก็ทำใหม่ด้วยนะครับลู่วิ่งด้วยทำใหม่กับตัวอัฒจันทร์ สองฝั่งนี้ก็จะมีมีหลังคาให้นะครับความจุเนี่ยผมจากตัวเลข exactly ไม่ได้ประมาณสัก สองพัน คนนะครับผมที่สามารถนั่งได้ครับเป๊ะๆจำไม่ได้ครับขออภัยด้วย
อะไรเงี้ยชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกค่ะใช่ไหมคะทีนี้อยากจะถามทางมหามชเนี่ยว่าพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งที่แม่อายทั้งแม่สายอะไรอย่างเงี้ยเราพอที่จะเอาองค์ความรู้ของมหาวิทยาลัยมาแจ้งเตือนก็ยัง เหมือน
ใจเรื่องน้ำนะครับก็มีท่านอาจารย์ชูโชคเป็นนำทีมกับทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ก็มอนิเตอร์มี การมอนิเตอร์ระดับน้ำในแต่ละจุด ที่เรามีข้อมูลนะครับอย่างเช่นที่มาถึงเชียงใหม่เราก็จะมีในระดับน้ำ ที หนึ่ง ที สอง ต่างๆว่าไปเนี่ยนะครับ แล้วข้อมูลเนี่ยก็จะถูกส่งกลับไปให้กับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยแล้วก็จริงๆทางอาจารย์ชูโชคก็จะส่งกับทีมงานที่เกี่ยวข้องให้ส่งในทางทางโซเชียลนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข้อมูลทั้งหมดที่เป็นทางการเนี่ยเขาคงต้องส่งให้กรมน้ำเขาไป กับสถาบัน จัดการน้ำเข้าไปวิเคราะห์แล้วก็ก็จะมีมีขึ้นข้อมูลในแดชบอร์ดของเขานะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนส่วนในอนาคตเดี๋ยวขอไปดูก่อนพอดีเรามีระบบข้อมูลที่ว่าพอดีๆเดี๋ยวเราอาจจะดูว่านั้นมันจะช่วย ในการเตือน แทนมิสเตอร์เตือนเตือนภัยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอไปดูความเป็นไปได้ก่อนนั้นก่อนนะครับเพราะนั้นก็ก็กระจายอยู่ในพื้นที่จำนวนมากนะครับ แต่ว่าในยกตัวอย่างของน้ำเนี่ยถ้ายกตัวอย่างของฝุ่นควันกับของความร้อนของของไฟเนี่ยเราก็มีระบบที่พยายามสื่อสารถึงชุมชนครับนั่นก็อาจจะเป็นประเด็นที่เราต้องเอากลับมาดูว่าจะใช้เครื่องมือเชิญเชิญครับ
ซึ่งเรื่องนี้ มันครอบคลุมทุกเรื่องเลย แต่เพียงว่าเราจะทำไปถึงตรงนั้นหรือยังนั่นเรื่องหนึ่ง ตอนนี้เราก็ไปเริ่มแตะที่เรื่อง พี เอ็ม กับเรื่องน้ำก่อน แล้วอนาคตก็คงจะต้องไปมองถึงเรื่องของไอ้ภัยพิบัติอื่นๆที่ตามมานะครับ คงคง แบกทั้งหมดคงไม่ไหว แต่ว่าต้องก็ก็เดินไปเรื่อยๆได้นะครับ เพราะตรงส่วนนั้นเป็นส่วนที่เป็นของการปรับตัวและการรับมือของ climate action นะครับ โลกเราเรื่องนี้เจอเรื่องนี้หนักขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับได้นะครับเอ่อ
อ่า
กดไลค์ด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้านะคะของทุกๆท่านค่ะที่ได้เป็นพลังในการขับเคลื่อนของมหาวิทยาลัยนะคะ
เชิญเชิญสื่อมวลชนเข้ามาเลยครับ เชิญเข้ามาเลย
จูนขยับ
อ่า
ค่ะกดไลค์ด้วยนะคะ